สวัสดีครับ วันนี้ก็ตอนที่ ห้า นะครับ วันนี้จะมาคงสั้นๆนะครับ วันนี้จะมาแสดง เทคนิคของเพลงแนว คันทรีแนว แนวคาวบอยแล้วกันเรียกแนวคาวบอยแล้วกันนะ เทคนิคเพลงบลูแล้วแหละนะครับ นี้ว่าเขามี เทคนิคพื้นฐานมาตรฐานเลยลูกนี้ต้องมีใครทำไม่ได้นี่ถือว่าไม่บลูนะครับ เหมือนกับมันก็คล้ายๆกับ มันก็เป็นโน้ตโน้ตที่โน้ตมาตรฐานนะครับ กลุ่มของโน้ตมาตรฐาน ที่เขาใช้กันแล้วบอกเออเล่นอย่างเงี้ยเป๊ะดีเพราะนะครับ มันก็ถ้าเกิดเทียบกับคำพูดของคนมันก็เหมือนกับพวกคำคมอะไรอย่างเงี้ย เช่น เช่นตัวอย่างคำพวกคำคมที่ ที่อาจจะได้ยินแล้วก็เออเนะเช่น แอลกอฮอล์ไว้ล้างแผลสด ใส่แก้วยกซดไว้ล้างแผลใจอะไรทำนองเนี้ยนะฮะทำนองเนี้ยก็คือเป็นกลุ่มของคำฟังแล้วก็เออ ตลกดีหรือดีเหมือนกันอะไรเงี้ย ในเพลงบลูเนี่ยเขาก็จะมีรูปที่เอาไว้พอฟังปุ๊บรู้เลยเนี่ยบลูเช่นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นะก็คือการดูดที่ช่องสี่นะครับ แล้วก็ ให้เลยไปที่ช่องห้าด้วย ดูดที่ช่องสี่แต่ว่า ปากเราเนี่ยให้ข้ามไปช่องห้าดูดช่องสี่ก่อนแล้วข้ามไปดูดช่องห้าด้วย พร้อมกับสี่นะครับ อีกทีนึง นะอย่างนี้นะครับ ถ้าทำให้มันเป็นเพลงหน่อยก็จะเป็น อ่าอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้หมดก่อน ดูดนะครับ ดูดต่ำมาแล้วก็ดึงขึ้นแบบเมื่อกี้นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือ การไล่ไปข้างๆนะครับ ไล่ไปข้างๆ ก็คือดูดที่สี่กับห้านี่แหละเหมือนกัน แต่ดูด ไม่ต้องไม่ต้องกดดูดดูดไปดูดมานะครับทำให้ดู นะครับ นี่คือเทคนิคสองอย่าง แล้วก็เอาไปผสมกับคอร์ดเมื่อกี้ที่บอกเคยบอกตอนในตอนแรกๆแล้วนะครับ มันจะมีคอร์ด G คอร์ด C ที่ทำผสมกันได้ ในฮาร์โมนิก้าคีย์ C เนี่ยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ผมยัง แกะมั่วๆไปก่อน ก็คือประมาณนี้ ลูกมาตรฐานอีกลูกหนึ่งก็คือว่า อ่ะลองฟังดูแล้วกัน เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ ดูดเป่าไปเลยเรียงไปแล้วก็ สุดไปสุดที่ช่องหกนะครับ เป่าไปเราไปสุดที่ช่องหกแล้วดูด นะฮะดูดแล้วก็มาดูดช่องห้าดูดช่องหกนี่นะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกที มันก็จะกลับเข้ามาได้กับเพลงเซนหลุยส์บลูด้วยนะครับ เพราะว่า มันก็ไอคีย์เดียวกันนั่นแหละ มันก็มีอยู่คีย์ G คีย์เดียวนี่แหละ เราจะเล่นอันไหนมันก็ กลับเข้ามาได้กันหมดนั่นแหละนะฮะ ก็ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวมีอะไรคราวหน้านึกออกแล้วก็จะมา เล่าให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณครับ